นิทานพื้นบ้านภาคอีสานเรื่องกำพร้าผีน้อย มีเมืองแห่งหนึ่งมีเด็กน้อยคนหนึ่งกำพร้าพ่อและแม่ตั้งแต่ยังเล็ก อาศัยการขอทานเลี้ยงชีพ ชาวบ้านบางคนก็เมตตาให้ทานบางคนก็รังเกียจหาทางกลั่นแกล้งเสมอ วันหนึ่งตากวานบ้าน คำเรียกผู้ใหญ่บ้าน คิดจะกำจัดท้าวกำพร้า จึงแนะนำให้ไปทำนาที่ทุ่งนาชายป่าซึ่งไม่มีใครทำกิน เพราะเป็นถิ่นที่ผีดุร้ายอาศัยอยู่ ความเชื่อ ท้าวกำพร้าขยันทำนาขุดดินถางป่าอย่างไม่ย่อท้อทำให้ภูตผีทั้งหลาย รวมทั้งผีย่างง่ามซึ่งอาศัยอยู่ปลายนา คิดจะจับท้าวกำพร้ากินเป็นอาหาร แต่เทวดาห้ามไว้และเมื่อผีเหล่านั้นรู้ว่าเป็นพระพุทธเจ้ากลับชาติมาเกิดเป็นท้าวกำพร้าจึงถวายตัวเป็นทาสรับใช้ และได้ช่วยท้าวกำพร้าทำไร่ทำนาปลูกพืชผักผลไม้ ขณะที่รอการเก็บเกี่ยวข้าวท้าวกำพร้าได้ออกขอทานตามปกติตากวานบ้านประหลาดใจที่ท้าวกำพร้าไม่ตาย จึงคิดกลั่นแกล้งอีกโดยนำข้าวบ้วนปากมาบริจาคทานเป็นจำนวนมาก ท้าวกำพร้าจึงนำไปนึ่ง แต่ปรากฏว่าข้าวบ้วนปากของตากวานบ้านส่งกลิ่นหอมอบอวนทำให้ผีทั้งหลายได้กลิ่นพากันมาขอแบ่งกิน ผลการกินข้าวบ้วนปากทำให้ท้าวกำพร้ามองเห็นภูตผีทั้งหลายได้ วันหนึ่งท้าวกำพร้านำไซไปดักปลา แต่ไม่มีปลาติด เพราะผีน้อยขโมยกินหมด ท้าวกำพร้าจึงนำเรื่องนี้ไปปรึกษาผีย่างง่าม ผีย่าง่ามจึงเอาไหมของตน ขนเพชร ให้ท้าวกำพร้านำไปทำบ่วงดักไว้ ในที่สุดผีน้อยก็ติดบ่วง ได้ร้องขอชีวิตต่อท้าวกำพร้า ท้าวกำพร้าจึงได้ปล่อยไป คุณธรรม ต่อมาก็มีสัตว์อื่นๆมาติดบ่วงสายไหมที่ท้าวกำพร้าดักไว้อีก เช่น เสืออีเห็นช้างน้ำและนาค ซึ่งสัตว์ทุกชนิดร้องขอชีวิตและยอมเป็นทาสรับใช้ท้าวกำพร้า ส่วนพญาช้างน้ำได้มอบงาทั้งสองข้างและแก้วมณีให้แก่ท้าวกำพร้า ซึ่งในงาช้างนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อนางสีดาอาศัยอยู่ นางได้ออกมาทำอาหารไว้ให้ทุกครั้งที่ท้าวกำพร้าไม่อยู่บ้าน จนท้าวกำพร้าเกิดความสงสัยจึงแอบดูและรู้ความจริง ท้าวกำพร้าได้ทุบงาช้างนั้นเสีย เพื่อไม่ให้นางเข้าไปอยู่ในงาช้างนั้นอีก และทั้งสองได้แต่งงานกัน ท้าวกำพร้าไม่ได้ไปขอทานในหมู่บ้านเป็นเวลาหลายวัน ชาวบ้านจึงเกิดความสงสัยพากันไปแอบดูที่กระท่อมเมื่อได้เห็นนางสีดาซึ่งมีรูปโฉมงดงาม ต่างพากันตกตะลึงและโจสขานกันไป จนทราบไปถึงพระยาพิมพ์ทองเจ้าเมืองอินทปัตผู้มีใจพาลผิดศีลธรรมจึงคิดอยากได้นางสีดาเป็นมเหสีได้ท้าพนันผิดศีลธรรมท้าวกำพร้าแข่งขันหลายอย่างโดยมีเดิมพันว่าถ้าท้าวกำพร้าแพ้จะยึดนางสีดา แต่ถ้าท้าวอินทปัตแพ้จะยอมยกเมืองให้ครึ่งหนึ่ง เมื่อแข่งขันชนไก่ชนควายและชนช้างท้าวกำพร้าเป็นฝ่ายชนะทุกครั้ง ทั้งนี้เพราะได้รับความช่วยเหลือจากนางสีดาภรรยาของท้าวกำพร้าที่ใช้แก้วมณีเรียกสัตว์ต่างๆซึ่งยอมเป็นทาสท้าวกำพร้ามาให้ความช่วยเหลือ เมื่อชนไก่ควายและช้างของเจ้าเมืองตายพระองค์ได้บังคับผิดศีลธรรมให้ท้าวกำพร้ากินสัตว์เหล่านั้นเสียให้หมดพญาหุ่งรุ้งหรือนาคแปลงตัวเป็นท้าวกำพร้ามากินสัตว์ทั้งสามที่ตายไปให้หมด ทำให้เจ้าเมืองโกรธแค้นท้าวกำพร้ายิ่งขึ้นจึงได้ท้าแข่งเรือกับท้าวกำพร้าพญานาคได้แปลงกายมาเป็นเรือ ช่วยเหลือท้าวกำพร้าอีกแล้วฟาดน้ำถูกเรือของเจ้าเมืองล่มในที่สุดเจ้าเมืองผู้ไร้สัจจะก็จมน้ำตาย กฎแห่งกรรมเจ้าเมืองได้ไปเกิดเป็นผีแถนแต่มีใจเสน่หานางสีดาและเจ็บแค้นที่ไม่สามารถเอาชนะท้าวกำพร้าได้จึงวางแผนร่วมกับบ่างลั่วตัวหนึ่งให้ไปร้องเรียกเอาวิญญาณขวัญนางสีดา เมื่อขวัญออกจากร่างนางสีดาก็สิ้นชีวิตผีน้อยแนะนำไม่ให้เผาร่างของนางและอาสาจะพาวิญญาณของนางสีดาคืนมาให้ได้จึงไปพบพญาแถนแล้วซ่อนข้องไปด้วย ต่อมาวิญญาณของนางสีดาได้ไปอยู่กับพญาแถนทำให้พญาแถนดีใจมากให้รางวัลแก่บ่างลั่วและได้เลี้ยงสุราผิดศีลธรรมจนบ่างหลัวเมาไม่ได้สติผีน้อยจึงอาสาพาบ่างลั่วไปส่งถึงบ้านตอบแทนบุญคุณ ระหว่างทางผีน้อยได้หลอกให้บ่างลั่วเข้าไปนอนในข้องบ่างลั่วรู้เท่าไม่ถึงการจึงทำตามผีน้อยรีบปิดผาข้องแล้วนำมาให้ท้าวกำพร้าผีน้อยได้บังคับให้บ่างลั่วเรียกเอาวิญญาณนางสีดากลับมา เมื่อนางสีดาได้ฟื้นคืนดังเดิมแล้วผีน้อยจึงหลอกให้บ่างลั่วแลบลิ้นที่เคยใช้เอาวิญญาณคนมาเป็นจำนวนมากความชั่วแล้วตัดลิ้นบ่างหลัวเสียเพราะเกรงว่ามันจะร้องเรียกเอาวิญญาณคนไปอีก นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาบ่างลั่วจึงร้องได้ไม่ชัดเจน เมื่อเจ้าเมืองอินทปัตสิ้นชีพไปแล้วชาวเมืองจึงเชิญท้าวกำพร้าและนางสีดาผู้เป็นภรรยาปกครองบ้านเมืองสืบต่อมา นี้เพราะความดีของท้าวกำพร้าและนางสีดาจึงปกครองบ้านเมือง โดยประกอบด้วยคุณธรรมสืบต่อมาอย่างเป็นสุข